1 2 3เอ้ยหมุนกระโปรง สวัสดีวันพฤหัส พอแล้วพอแล้วมันสิวิ่ง อ่ะสวัสดีปาลุงหรือยัง สวัสดีปาลุงแล้วบ่สวัสดีค่ะก่อน
จ้า
น้องไอจะไปโรงเรียนแล้วค่ะ
จะไปเรียน แล้วค่ะ
มา น้องไอกินข้าวหรือยังคะ
ทีนี้จะไปกินข้าวแต่จะไปกิน
วันนี้วันอะไร
วันเสาร์
ไม่ใช่วันเสาร์วันพฤหัส
มันบำเสาร์
ไม่ใช่วันเสาร์วันเสาร์ก็เราก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะสิ
วันเสาร
รองเท้าสวยไหม
์ วันเสาร์สวย
ใครใส่ให้
ตัว
นี่ตัว อู้สวยมากไหนรองเท้า ไหน
นี่ไง
กระโปรงสวยไหม
กับมึงสวย
กระโปรงก็สวย น้องไอจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ
จะไปโรงเรียนแล้วกะ
ไปหวัดดีคุณย่าหรือยัง
ไม่ต้อง ไม่ใช่ยังเด็กจ้า
บ่ทันได้8 โมงพี่น้องอยากไปโรงเรียนนะ ครูบ่ทันได้มาอยู่เขารับ8 โมงน้อยๆพุ่นเนาะ พุ่นเด้เพิ่นใส่ชุดนักเรียนเพิ่น เงี่ยงคิงคือหยังนี่ สวยไหม
ไหว
ใครมัดผมให้
ตัว
ลุงต่อมัดผมให้กิ๊บสวยไหม
ไม่ จิ๊บสวย
กิ๊บสวยด้วย จะไปโรงเรียนแล้วเหรอ
ได้แล้วจะไปโรงเรียน
ไปเดี๋ยวลงไปส่งเนาะ
แต่
อ่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวยๆก็หัวลงค่ะ
ก้มหัวลงด้วยเออ ไปหาคุณครูปะ ถอดรองเท้าด้วยนะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายลูกต่อ มาทำอ่ะทำมือก่อน เอ๊ะต้องทำแบบนี้ถึงจะสวยลูกเออ รองเท้าไปเก็บนะคะ
น้ำเป็นไรบอกลุงต่อก่อน น้ำรอการระบายค่ะ
ไม่ไว้
น้ำท่วมโรงเรียนค่ะ น้ำท่วมโรงเรียนน้องไอแล้วจ้า สวัสดีค่ะคุณครูหรือยัง สวัสดีค่ะแม่อ้อยหรือยัง ย่าลุงต่อด้วย เดี๋ยวรอลุงต่อมาอุ้มรอลุงต่อมาอุ้มมันจะเปียก
อุ้ยวิขี่ไก่เดียนนั่น
<laughs> กลัวไหม กลัวค่ะ
เฮ้ย พ่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ็ดสองมือที่เราเฮ็ดมือเดียวน้ำลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะน้องไอก็บอกว่าสวัสดีค่ะสิ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องไอตื่นเช้ามาทำอะไร
มาจ้าจะไปกับเก่า
จะมาทำกับข้าว บ่ได้ถ่ายคลิปมาวันเลยมาถ่ายยามมื้อเช้าพี่น้อง นี่ นะอะไรเนี่ย
ป้า
ปลาพี่น้อง
อยากกุ้ง
ปลาซี่เนาะ
อยากบุ้ง
นั่นปลาซี่
แต่เมื่อว่าป้านำ
บอกปลาลุงเบิ่งปลาซี่แน่
ว่าเจ๊
ปลาซี่หลาย ไว้ ไว้ สิลาบปลาครับพี่น้องสิคั่วแล้วก็สิฟักเนาะ ไปฉลาดมาแรง ปลาสดๆยังตาใสๆอยู่พี่น้อง สิลาบแล้วแล้วก็เอาไปคั่วแหล้วเนาะพี่น้องอีพอแล้วก็สิกินดิบแหล้วเราหมัก ลาบปลาซี่เนาะ ลาบแล้วหรือว่า ลาบโบราณเนาะ น้องไอสิกินปลาปะ
ไม่กิน
เอาน้องไอไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อเนี่ย
ไป
ใช้สูทสีหยัง
ที่ใจอยู่โรงเรียน
จักโมงแล้วดิกินข้าวไปกินไก่ปลาโลไป กินไก่ปลาโลปะ
ไปกิน
สิกินหยัง
กินบัต
กินปลาเส้น
กินบัตเต็มกินบัตเต็ม
ไปกินปลาเส้น
นี่น้อง
ไปยากินเทศให้เด้อลุงสิเฮ็ดปลากันพี่น้องเดี๋ยวสิได้ เฮ็ดปลากัน สิคั่วเกล็ดแล้วก็เอาใส่ออก แล้วก็ตัดหัวเนาะ แล้วก็สิฟัก เป็นตอนน้อยๆแล้วก็เอาข่าปลานะครับมาใส่ มาทุบๆใส่ ย่างไฟก็ได้บ่ย่างก็ได้เนาะเดี๋ยวสิไปเอาข่าปลาก่อน นางไอไปเอาฝาหม้อมาให้ลุงเนี่ย ปิดไว้แมวมันสิกินปลาลุงลุงสิไปเอาข่าก่อน
ต่อไป
ไปเอาข่าไปเอาฝาหม้อมาให้ลุงเด้อฝาหม้อตัวใหญ่ๆน่ะ
บ่อยากกินเดี๋ยวว่า
อยู่ในเฮือนพุ่น ในเฮือนพุ่น
คือบอกมาใหม่ เอายิ่งก่อน
ฝาหม้อ ไปเด้อไปเอาฝาหม้อให้ลุงเด้อ นี่พี่น้อง
ฝาหมอ
ตามันยังใสๆอยู่
โอ้มันอยากกินฝาหมอ
เดี๋ยวสิไปเอาคาก่อนพี่น้องคาน้ำยืดขางเฮือนเลย <coughs> นี่พี่น้องปลาที่เฮาคั่วแล้ว เฮาก็สิ ขอดเกล็ด ตัดหัวตัดท้ายหางออกเนาะอันนี้เป็นข่าปลาครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาสับปลาเนาะ สับจนละเอียดเข้ากับข่านะครับ แล้วก็เฮาก็สิเอาไป ลาบเหนียวเนาะพี่น้องขออภัยผู้บ่กินดิบแล้วก็ผู้บ่มักนำเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นอาหาร โบราณ อาหารอีสานบ้านนาอีสานบ้านเฮาสมัยแต่ก่อนเนาะ ผมแต่กี้ก็เฮ็ดบ่เป็นดอกก็เบิ่งพ่อกับแม่เฮ็ดเนาะ ก็เลย มันเป็นปลาสดๆเด้พี่น้องปลาเซ่เนื้อใสๆเลย มาครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิสับปลากัน นี่พี่น้องเนื้อปลาที่เราฟักได้แล้วเนาะ สับ ใส่กับข่าน้ำหรือว่าข่าปลาเนาะ ละเอียดแห้งเลยพี่น้องพอสับโดนเนาะ แล้วก็ให้มันเพราะว่ามันมีก้างนำแหละ ต้องสับละเอียดละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราสิเอาไปพักไว้ในตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวมาแลงเราสิมาลาบกัน ว่าลาบเหนียวเป็นแนวใดเนาะ
พี่จะบ้ากันนะ
โอ้แล้วแล้วบ่
พี่จะบ้ากันนะ
สวัสดีค่ะหรือยัง
พี่จะบ้ากันนะ
เออนักกะนัก สวัสดีค่ะ
ไอ้จ้า
วันนี้วันอะไร
เยี่ยมมาก
เออสร้างมันไปไป
ไปไป
ยังไปขึ้นรถ
วันนี้วันศุกร์ค่ะวันอาทิตย์วันศุกร์ไม่ได้ต้องพักก็ไร
วันศุกร์ใส่ชุด วิถีพุทธ ไปบ่ายปู้แล้วบ่
ไปแล้ว
บ่ายงานแล้วบ่
จะหน่อยไหวแล้วหมูเรา
กูเขาไปเบิดแล้ว
ยัง
ตั้งไอมาสวยอันนี้ กูเขาไปเบิดแล้วไปย่างเข้าไปไป ไปย่างลูกสิย่างไปส่ง ไป
เบิ่งเบิ่งติดตาหน่อยๆเบิ่งติดตาหน่อยๆเบิ่ง
ย่างไปไหม
ล้างมือเด้อหนู นี่ได้กี่ไข่นะ
ไปถอดรองเท้าเร็วๆ เงินไปเนื่องก่อนเดี๋ยวลงถอดให้
มาดู
บ๊ายบาย จุ๊บด้วย
จ้า
ไป
จ้า จ้า
ไปส่งน้องไอมาแล้ว มาเขาไปสีครับพี่น้อง มาเอาเขา อยู่น้ำบ้านเนี่ยครับไปสี ท้ายมือเดียว พอสีเข้าถ่ายอยู่เนาะ ตอนนี้ก็9 โมงกว่าแล้ว9 โมง 10กว่าแล้ว สวยแล้วครับ เข่าประมาณ10กว่าสอบครับมื้อนี้เข่าว่าหลาย เอาซาเล้งไปหาไปส่งเขาเจ้าก็โทรมาเอื้อนนะครับ โทรมาเอื้อนไปเอาเนาะ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย 11 โมง เวลาของมันเนาะตกมาละ2 มื้อแล้วครับ เวลาเนี่ย ห่อข้าวน้อยฝนตกรับห่อข้าวน้อยครับ เหลืออีก6 สอบ 7 สอบนะครับ อู้ฝนแหล่มากพี่น้องบ่าย 2สีขาวแล้วแล้วเนาะ สีขาวแล้วบ่ายโมงครึ่ง มาหับน้องไอครับบ่าย 2เขาก็อาบน้ำแล้ว ต่อแถวเอานมนะพุ่น ต่อแถวเอานมก่อน นมถุงเนาะ ในโรงเรียน
หมายถึงว่าหนูน่ะไม่ได้เอามา
มื้อนี้วันศุกร์เนาะ ต้องเอาที่นอนกลับนำ ก่อนสิออกจากโรงเรียนก็ต้องจากคุณครูก่อน วันศุกร์ก็ต้องเอาที่นอนกลับเมื่อซัก เอ้ยไว้เอ้ยไว้ สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะหรือยัง เบิ่งที่ล่ะเนี่ย เบิ่งลุงก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆ เฮ็ดยังล่ะนั่น น้องไอเฮ็ดยัง ฮะ
หน่อย เอ็ดน้ำดู
ลุงบอกมาเอาน้ำ <laughs> สวัสดีจ้าแล้ววะ
ไปจีจ้า
น้องไอเฮ็ดเอาน้ำให้ลุงบ่
ไม่ไงอะไรดุ้ง
อร่อยไหม
ไม่นะจะ
ซดน้ำซุปด้วย
มันจะกินลูกกิน
เคี้ยวดีๆมาตลาดพี่น้อง ซื้อของมาห่อข้าวน้อยเนาะ น้องไอกับไปน้ำ น้องไอกินยังไงเอิ้นปลาลงมากินน้ำที่หรอ
ปลาลุงมากินน้ำ
น้ำน้องไอเด้อ
ปลาลุงมาเหลือก็หน่อยเลย
ซดน้ำซุปน้ำที่หรอ นั่นคือค่ายเหรอวะ ย่ำเข้าไปข้ามไงหลาย แลงมาแดดออกพี่น้อง
แม่มาออกกัน
กำลังว่าสิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นแล้วก็ สิเฮ็ดไอ้ ลาบปลากินแลงนำเนาะพี่น้อง มาสวัสดีป้าลุง กำลังซอยผักพี่น้อง จักสิเฮ็ดหยังเนี่ย จัก เฮ็ด อีพ่อกำลังไปเอาซี้นมาเขาเจ้าก็โทรมาบอก จักสิลาบปลาน้องไอ้นี่หวัดดีป้าลุงก่อน
บ้าจะป้อนลูกดับ
เป็นหยัง
ปีจ้ะ
เป็นหยังคือสิบ่หวัดดีจ้า
จะบ้างยัง
เป็นวุ่นๆอยู่พี่น้องจักสิเฮ็ดแนวกินจักสิเบิ่งหลานอีแม่ไปเอา เพิ่นสั่ง ข้าวต้ม เขาเจ้าไว้จะใส่บาตรเนาะข้าวต้มมัดเพิ่นสั่งเขาเจ้าเฮ็ดขายล่ะอยู่บ้านนี่ล่ะ บ่แพงเขาเจ้าก็เฮ็ดแซ่บนำล่ะ เขาเจ้าเป็นคนไทย พวก ของหวานเขาเจ้าเฮ็ด กะทิถึงน้ำตาลถึงอ่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังต้มปลา ว่าสิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น แล้วก็ซอยผักใส่ลาบปลา มาสิคนลาบปลาครับพี่น้องแล้วก็สิเอาไว้ใส่ไอ้ลาบงัวนำพอไปเอา ซี้นมา ลาบงัวคลิปหน้าล่ะลาบ คลิปนี้สิเฮ็ดลาบปลาก่อนเนาะ มาเบิ่ง วิธีการเฮ็ดพี่น้องลาบปลา มา นี่ซี้นปลาเฮา ฟักไว้มาเช้าเนาะใส่กับ ข่า เราก็สิตำอีกเทื่อหนึ่งให้มันแหลกเนาะพี่น้อง ครกก็สิแตกแล้วพี่น้องน้องไอเอาเท้าออก พอดีเฮ็ดอยู่กับ พื้นครัวไฟข้างนอกพี่น้อง น้องไอก็ยืนเบิ่งอยู่นี่ล่ะ เป็นวุ่นๆอยู่ อีแม่ก็ทันได้มาจักเทื่ออยู่ น้องไอออกไป
มาเอาก็มี
พี่มาทางพี่
เอามันก็เฮ็ดแบบนี้นี่
ลุงก็เฮ็ดตามเบิ่งครกนั่น มาเต้นนำครกยังไหลอยู่นี่ ค่อยๆหยอดน้ำปลาแดกใส่ได้บ้านพี่น้อง ค่อยๆหยอดใส่ น้ำปลาแดกที่เราต้มไว้เนาะ มันก็ค่อยเหนียวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ หรือว่าผู้ใดสิคนก็ได้พี่น้อง ลาบ น้ำปลาแดกให้มันเย็นก่อนเด้อพี่น้อง บ่ต้องเย็นสนิทแรงก็ได้แบบ น้ำสิอุ่น อุ่นๆก็พอครับ หรือผู้ใดสะดวกคนก็ได้พี่น้อง มันก็สิค่อยๆ อันนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ ค่อยๆ เหลวๆขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ปลาตองนี่สิเหนียวไวพี่น้อง เพราะว่าปลาตองมันคุแบบเนื้อมันเหนียวอยู่แล้วเนาะ บาดนี้ผมสิคนเอาเด้อบาดพี่น้อง ผมตำรู้สึกว่าซี้นมันอันนี้แล้ว แต่กี้ผู้เฒ่าเขาเจ้าแฮ่งคนใส่ถ้วยปารมี อุ๊ย เว้าคือจั่งเฒ่าแรงค่ะ ผมเคยเห็นอยู่เรือนย่า มันสิเป็นถ้วยคือครกนั่นล่ะพี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นปารมี พู้นแหล้ว 50-60 ปีพู้นล่ะ จั่งสิรู้เนาะ เด็กน้อยคุมื้อนี้บ่รู้จักดอก ค่อยค่อยหยอดน้ำปลาแดกใส่เทื่อละหน่อยเนาะพี่น้อง
แต่กูเอาได้สวย
<laughs> มันบ่ทันได้ใส่ถ้วยได้ติล่ะ
เอาคนบ้ง มาเอาบ้งก็ถูกไป
แฮ่งใส่ข้าวคั่วไปแฮ่งสิอันนี้เด้อพี่น้อง แฮ่งใส่ข้าวคั่วไปแฮ่งสิเหนียวตื่มนะครับ น้องไอซ์ออกไปออกไป ไปหากวาดเรือนกวาดชานไป
เจ้าเจหนัง
ลุงเฮ็ดลาบปลา
แม่ผาจุงจอยหนังใจ
เห็นบ่ ใส่น้ำไปเท่าใดมัน
จุงจอยหนังใจ
ก็เหนียวขึ้นเหนียวขึ้นเด้พี่น้อง
จุงจอยหนังใจ
น้ำปลาแดก น้ำปลาแดก
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ปู่คือนานมาแท้ล่ะ สิค่ำก่อนล่ะ พาอีแม่ไปบีบมาว่างหั้นพี่น้อง ไป เลาเจ็บแอวล่ะ ไปบีบกับหมอพื้นบ้านที่เขาได้ ใบจากกระทรวงสาธารณสุข แบบว่ามีเซอร์อะนะพี่น้อง แฮ่งย้านแบบว่าเลาอันนี้อยู่ เลาเป็นแรงกว่าเก่าหั้นนะ ค่อยค่อยใส่นะครับ
วันนั้นมาเลี้ยว
ย่ามาแล้วบ่ เอิ้นย่ามาเบิ่งก่อนดู ลุงเฮ็ดลาบปลาแล้วนี่ว่าซั้น เดี๋ยวผมคนอีกก่อนครับพี่น้อง แฮ่งใส่ น้ำ ปลาแดก หลายเท่าใดแฮ่งข้นขึ้นเท่านั้นเนาะพี่น้อง แฮ่งใส่ข้าวคั่วหลายแฮ่งข้นขึ้น ย้านลาบปลาเป็นหมันอยู่ อีพ่อซี้นวัว เอาใส่ตู้เย็น คนแล้วเอาใส่ตู้เย็นไว้ หรือว่าคั่วไว้ก็ได้พี่น้อง ปรุงแล้วก็แล้วโลดเดะนี่พี่น้องใส่ผัก ใส่ผงชูรส เพราะว่าเราใส่น้ำปลาแดกมันนัวอยู่แล้ว ขออภัยสำหรับผู้บ่กินดิบเนาะ ลาบปลามันต้องเผ็ดนำนะครับ เพราะว่า มันดิบมันคาวเนาะ ถ้าผู้ใดกินดิบ ถ้าผู้ใดกินสุกก็เอาไปคั่วครับบ่ยาก ผงชูรสผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ แต่ว่ามันต้องใส่ครับ แฮ่งคนแฮ่งเหนียวครับ นี่ล่ะเขาเจ้าเอิ้นลาบเหนียวเนาะหรือว่าลาบแหลว ถ้าบ่นัวก็เติมน้ำปลาอีกก็ได้ครับ บ่ซั้นก็ใส่เกลือเนาะ เนี่ยมาซิมเบิ่งน่ะ
ต่อทำอะไรคะน่าอร่อย
มันต้องเผ็ดเนาะลาบปลานี่ บ่ซั้นมันสิบ่แซ่บพี่น้อง มาซิมมันกันน่ะ
เบิ้งนี้เบิ้งหน่อย
มาพี่น้องเดี๋ยวใส่ผักเนาะ จั่งไปใส่ลาบงัวนำ บกแล้วบ่ เปื่อยแล้วบ่
เอาผู้เล่นมา
ปู่บ่ปู่ไปเซ อีพ่อเลาสิลาบงัว
เอาผู้ไปเจ๋
พี่น้องแล้วแล้ว
ผู้ไปเจ๋
ลาบแล้ว
มาผู้ไปเจ๋ มาผู้ไปเจ๋
ไว้นี่ยามใดสิเซาดื้อ นี่พี่น้อง จะตักใส่ชามไว้ โคกสิเฮ็ดแนวใหม่ ลาบเหนียวขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อ แต่ว่าผู้บ่กินดิบก็สามารถเอาไปคั่วได้พี่น้อง คั่วได้ก็ สุกครับกินได้คือเก่า แม่ว่านี่ล่ะมันจั่งเป็นลาบปลาเลาว่า มันต้องเผ็ดนำครับ เพราะว่า ของดิบน่ะ มันต้องเอา ความเผ็ด แก้ มันจั่งบ่ ไอ้คาวนะครับ นี่ลาบปลา ลาบเหนียวหรือลาบแหลว
你在娘的来，你要娘的来。
หยับมาติเหล่ามาเว้ากับป้าลุงน่ะ อ่ะ
刚讲完。
นั่น หันไปเว้ากับป้าลุง น้องไอคือ น้องไอขี้ดื้ออยู่บ่
วันนี้ลาบปลา
ลาบปลา เอิ้นป้าลุงมากินลาบปลานำกันเด้อ
ไปกินลาบปลาเด้อ
น้อง
ไปกินลาบปลาเด้อ
มากินลาบปลานำน้องไอเด้อ
กินปลาปลาลาบปลาหน่อยเด้อ
กับปู่กับย่าเด้อ
กับปู่กับย่าเด้อ
เอิ้นพ่อติ๋มกับแม่ลุงมากินนำติล่ะ
แม่ลิงมา แม่ลุงมากินกับพ่อติ๋ม
มากินลาบปลาเด้อ
มากินลาบปลาเด้อ
ลุงต่อเฮ็ดแล้วแล้ว
หอมมาก
หอมมาก หอมไหม หอมไหม
หอมมาก
เอาคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะ คลิปหน้า เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดลาบงัวกับเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย น้องไอไปแล้วนะคะ สวัสดีครับ